อะไรนี่แหละน่าจะ แต่เป็นกล้วยไม้ป่าโดยตรงนะเห็นช่อไหมนะ
อือฮึ
อันนี้ยังไม่เต็มที่
วันนี้นะคะเราจะพามาดูดอกไม้ที่บ้านนะคะ นี่เราจะพามาดูดอกไม้ที่บ้านเรานะคะ มีกลิ่นหอมมากค่ะเพื่อนๆ ขออภัยนะคะ เล็บหลุด <laughs> ไม่ได้ไปทำเล็บเลย มาให้ดู
กล้วยไม้ป่า
แม่อันนี้ก็กำลังตูมเนาะ
ใช่กล้วยไม้ป่าโดยตรง
กำลังตูมสวย เดี๋ยวให้ดูดอกนะคะ ให้ดูแต่ละดอก เมื่อวานจะบอกว่าเดินมานะคะดอกไม้หน้าบ้าน
มอน
แล้วฝนมันตกพอดีไง
มี อันเนี้ย
กรมอุตุเขาก็บอกว่าแจ้งมาว่าฝนมันตก อันไหนจ๊ะ
หวายพันธุ์ปอมปาดัว แล้วก็ปอมปาดัวแต่ ซึ่งคนไทยจะเรียกติดปากเรียกว่าพันมาดาม
แต่
ต้นนี้นะที่ฉันกำลังทำเนี่ย
ใช่กลิ่นหอมมาก
แม่ ต้นเนี้ยเขาจะเรียกว่าพันมาดาม
อือฮึ
ที่คนไทยเขาเรียกกันนะ
หอมมาก
ส่วน ฝั่งอีกพันหนึ่งเขาจะเรียกปอมปาดัวลักษณะพิเศษของกล้วยไม้
อันนี้ก็คืออันเดียวกันไหมแม่อันนี้
อันเดียวกัน นั่นแหละคอยดูมันออกดอกนะอีกพักหนึ่งนะอีกไม่เกิน3-4 วันนะ
เหรอ
จะหอมไปทั้งบ้านเลย
เออ เมื่อวานน่ะ ตอนที่ฝนตกอ่ะ หนูก็ว่าได้กลิ่นอะไรหอม หนูก็เลยเดินออกมาดมดู โอ้ทำไมมันหอมจังเลย มันหอมแบบว่าหอมทั้งบ้านเลยอ่ะ เชื่อไหมว่ากลิ่นมันเนี่ย โอ้โห กลิ่นมันส่งกลิ่นหอมแบบ อันนี้ชื่อดอกอะไรคะ อ่ะแม่ ชื่อดอกอะไรจ๊ะบรรยายด้วย อันเนี้ย
เขาเรียกอะไร
เหมือนกัน
อ่ะเมื่อกี้ยังพูด <laughs> ไม่พูด
เดี๋ยวเอกแม่
มาดาม
ไม่พูด
ลืมนะเมื่อกี้ที่แม่บอก
เมื่อกี้ยังพูดได้อยู่เลยอ่ะ เออ
กานาเรศ
อันนี้กำลังแบบตุมๆอยู่นะคะเพื่อน
เอื้องนาเรศเอื้องนาเรศ
ๆ นี่
แต่เป็นบอกเขาด้วยว่าไม่มีพันธุ์บ้านนะมีแต่กล้วยไม้ป่าอย่างเดียว
ใช่ แต่ของที่บ้าน
ที่บ้านเลี้ยงแต่กล้วยไม้ป่าอย่างเดียว
แม่เขาจะ
แม่
เป็นกล้วยไม้ป่าค่ะ
ส่วน
เป็นกล้วยไม้ป่าอย่างเดียว
อันที่อยู่ที่ศาลาน่ะต้นนู้นนะ
อ่า
มันคือเอื้องมณีฉาย
เออ
ไหนอะศาลา
นู่นนู่นนู่น
ศาลาไหน
นั่นที่วางกองอยู่นั่นน่ะ
โอ้เอื้องมณีสายดอกสีขาว
อ๋อ โอเค
ดอกสีม่วง ดอกม่วงปนขาว
อันนี้ช้างกะเนี่ยช้างกะอันนี้แพงมากช้างกะหาดูยาก
เดี๋ยวให้ดู ดอกนี้เมื่อวานไม่ได้ให้ดูอันนี
กล้วยไม้ป่าหอม้มากนะพี่มนต์ลองหอมดูดิ
อะไรเอ่ย โอ้กลิ่นหอมมาก จริง แค่ยกขึ้นมาแค่นี้กลิ่นหอมแล้วอะ
อยากได้ อุ้ย อยากได้อย่างนี้เนาะ
โคตรหอมเลย
กำลังเพาะพันธุ์ขายด้วย
หอมมากเลย
นี่
ค่ะ
อยากได้พันธุ์นี้มาปลูก
เออพันหน้าลิงเหรอเออ
ดอกเหมือนหน้าลิง
เย็ดแม่มึงลูกยอเย็ดไอ้นายเอ้ยขาด
ไม่ดูสิคะกลิ่นหอมมาก นี่
นี่เขาบอกว่าแพงกล้วยไม้แพงหายาก
นี่เลย ที่สำคัญคือมัน ชอบตรงที่ว่ากลิ่นมันหอมนี่แหละเนาะ
พี่มนต์ ช้างกะ
อะไร
อันนี้ช้างกะ สวยมาก
หมายถึงชื่อ
ชื่อมันพันธุ์มัน
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ช้างกะ
ช้างกะนั้น
ช้างกะนี่ของป่าโดยตรงแพงที่สุดคือช้างกะแม่ซื้อมาต้นหนึ่งไม่ต่ำกว่า300-400นี่มาเลี้ยงต้นใหญ่แล้ว
อันนี้เฮียจะเอาไปนี่นะนี่
อืม
เนี่ยเราเลี้ยงต้นใหญ่แล้วเนี่ยเห็นไหม เราจะบำรุงอย่างดีเลยเพราะว่าต้นหนึ่งเราขายได้ต้นหนึ่งเป็น
เนี่ย ฉันว่าจะเอาไปนี่เห็นไหมเห็ดมันออก
ตั้งหลายตังค์ อันนี้จองได้เลยนะใครจะจองต้นนี้
อืมเป็นเห็ดเหรอเอ้ยสวยไหนขอดูหน่อยที่เป็นเห็ดออกอ่ะ
ใช่ นี่ นี่
เอองามว่ะ
เห็ดมันออกเป็นชั้นๆฉันบอกว่าเห็ดลินจือ
อืม <laughs>
มันออก ต้นนี้แหละ
อันนี้เขาเรียกเอื้องอะไรนะเอื้องคำ
อ่าฮะ
แต่ต้นที่พี่มนต์ที่แม่ปลูกเมื่อกี้ข้างหน้านะเอื้องคำนะ
ครู เดี๋ยวในนี้พี่จะ
ที่
หมายถึง
เอาไอ้เนี่ย
แม่
อันนี้
ใส่เนาะ
แปะอ่ะนั่นนะ
อันเนี้ยเหรอ
ใช่เอื้องคำ
อ๋อหมายถึงอันนี้เอื้องคำ
ดอกจะสีเหลือง
แต่ว่ายังไม่ออกดอกเนาะแม่เนาะ
ใช่ดอกจะสีเหลืองสวยบอกเขาด้วยนั่นคือเอื้องคำ
อืม
เอื้องคำออกดอกมาจะสีเหลืองแล้วหอมมากเอื้องคำเป็นดอกสีเหลืองที่สวยที่สุดเป็นกล้วยไม้ป่าสั่งได้สั่งได้เดี๋ยวทำให้
<laughs> ไก่ หาพูดไปทั่วคือตอนนี้จะบอกว่าบ้านเนี่ยรกมากนะคะปกติบ้านแคบอยู่แล้วนะคะ
อ่า รกมาก รกก็กล้วยไม้แม่
บ้านก็ไม่ใช่ว่าจะใหญ่โตอะไรแต่ว่า มันรกเต็มไปด้วยต้นไม้คราวนี้ค่ะ
เห็นไหม สวยไหม
อืมสวย
เห็นไหม สวย เออ
อือหือ
ว่า
เห็นแล้วสวย
ที่กูหักต้นนี้หัก เออ
ปะแม่ให้เอาให้
เนี่ยคือกะเลกะลอนด่านสิงขอน
ไปได้จับก่อนเดี๋ยวมันหักเดี๋ยวยอดมัน
อ๋อมันชื่อกะเลกะลอนเหรอ
ใช่ไหม
อ่ะแล้วป้าดูได้ยังไงอ๋อต้นอันนี้มันชื่อต้น กะเลกะลอน
กะ เป็นภาษาพม่านะ
อ๋อเป็นภาษามันคือกล้วยไม้เนี่ยเราได้มาจากพม่านะคะพอดีเราซื้อมาจากชายแดนพม่า
ซื้อมาพ่อพันธุ์เองซื้อมานิดเดียว
ซื้อมาแต่ว่าเรา เราเอามาเพาะพันธุ์เองอะค่ะคือเราแบบเหมือนเราได้มาเล็กๆน้อยๆอะค่ะเหมือนเขาเอาเข้ามาเอาข้ามมาขาย
เนี่ยตอนนี้ได้หลายต้นแล้ว
เราถ่ายได้ใช่ไหม
นะ
เราถ่ายได้เนาะ
ขายได้ก็เราเอามาเพาะพันธุ์ในบ้าน
เราก็เอามาเออเราก็ซื้อ
เอื้องเขาเรียกเอื้องกะเลกะลอน เนี่ย
อ่าเอื้องกะลีกะลอนคือกลิ่นหอมจริงๆจะบอกว่าอันนี้กลิ่นหอมมากแล้วมันจะส่งกลิ่นทุกครั้งเลยตอนช่วงเช้าๆตอนที่แบบน้ำค้างลงแล้วก็ถ้าแบบช่วงเย็นๆหรือมีฝนตกมีอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นเขาจะออกดีช่วงเช้าตรู่นะคะช่วงแบบว่าเช้าๆแล้วก็อีกช่วงหนึ่งที่เขาจะออกกลิ่นให้ดีก็คือช่วงหลังฝนตก
พันนี้
หลังฝนตกเนี่ย
นี่
อันนี้
รวมถึงแบบ
อันนี้คือไอยเรศ นี่นะ
อ๋อไอยเรศ
ใช่
ใช่ใช่อายาเล่ที่แม่บอกไงหอม
ไอยเรศ
พี่นายนายนี่ไงลูก สวยนี่ไงสวยเห็นไหม
ไหน
เห็นไหมถ้าดอกออกก็จะสวย
อ๋อ จริงๆส่วนใหญ่คนชอบห้อย
ตามมาอีกเนาะ
นี่นะคะอันนั้นต้นอะไรนะต้นกระบองเพชรอะไรอ่ะ
ไอ้ลอง ธรรมดาแหละ
พอ
โยนทิ้งมาหลายต้นละ ขึ้นเยอะเกิน
อืม
โอ้โหดูเลยนี่มันมีดอกมันมีไอ้นี่ด้วยนี่นะเราจะเอา
อันนี้ เห็นไหมมันฟูฟูไหม
อันนี้หนวดฤาษีเออมันฟูอ๋อถ้าเราเอามาขดอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ไม่อันนี้อาฉีด16
อ่า
เห็นไหมมันมีเม็ดด้วยมันจะเกิดที่เม็ดไงเราเอาเม็ดมันเพาะ
อืม ไหนเอ่ย
แม่
สวย
แล้วเอื้องผึ้งอยู่ตรงไหน
เอื้องผึ้งก็นั่นไงเอื้องผึ้ง
ไหน
เอื้องผึ้งนี่ไง
ดอกมันจะสีเหลือง
เหลืองนี่ไง
สวัสดีครับ ทองสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย ทองจ๋า
ขอได้จ๋า
เรียกแต่ป้ามาลี <laughs> ทองมันเรียกแต่ป้ามารี
เรียกตาหลังด้วยสิ
อันนี้หงโยก หงโยกเขาก็จะอยู่กับทอง
เคยจับแยกแล้วท้องร้อง
เหรอ
ทำเฮียดิ
นี่อันนี้ไว้นี่นะลูกแม่ ก็เหลืออีกหลายต้นเหมือนกันนะเว้ยยังไม่ได้ทำ
แสดงว่าดมเมื่อกี้ไม่ค่อยมีกลิ่นใช่ไหม
มันจะกินได้ไงก็มันยังไม่บานอีหำ
มันก็บานละเด้บางอันนะ
กลิ่นมันไม่ออกไง
พี่ภูอันนี้แม่จะตั้งอย่างนี้เลยนะที่หนูมองเห็นเนี่ย
ลองดูมันมีกลิ่นมากกว่า
ปุ๋ยเหรอลูกน่ะ
ปุ๋ย
เออถ้าน่ะข้างบนด้วยตรงมือข้างขวาเออ อย่าวางข้างรั้วนะเดี๋ยวหาย พวกนี้
ทอง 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 ทอง
จะได้
ทองจ๋า
แล้วกลิ่นเนี่ยจับไว้ก่อน
ทอง
จับไว้
สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน เห็นตัว นี่นะคะเราเลี้ยงเขามานานแล้วเหมือนกัน แล้ว
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเห็นไหมเขาจะ ทักทายปกติก็จะทักทายยามเวลาขี่รถ มาตรวจบ้านมาดูบ้านนางก็จะคุยกับยาม แล้วนางก็เคยบอกแม่นะน้องมันเคยบอกหวยยามถูกด้วยใช่ไหม
คนกวาดขยะ
อ๋อคนกวาดขยะเหรอ
ใช่คนกวาดคนเก็บขยะตามทาง
คนเลี้ยงมันไม่บอก
อ๋อ
คนเลี้ยงมันไม่บอกเมื่อตอนออก46
เออเออเออนางเคยบอกหวยคนกวาดใบไม้กวาดขยะที่เก็บกวาดขยะที่หมู่บ้านถูกหวยด้วยจ้า
คนเลี้ยงไม่บอกไปหา
เออแล้วทำไมไม่บอกคนเลี้ยงวะ ฮะ ดู ต้นนี้ก็สูงสูง อันนี้อะไรนะนี่ต้นใหญ่นี่อะไรนี่แม่
เฟิร์น
เฟิร์น
อะไรนะ ไหนต้นใหญ่นะ
เนี่ยใช่ไหมเนี่ย ต้นใหญ่เลยอ่ะ พี่
ถ้าใหญ่เลย
ก็ไม่รู้เนาะว่าต้นอะไร ส่วนอันนี้
ต้นอะไร
สนฉัตรนะคะ เราก็เพิ่งได้มาใหม่นะคะสำหรับสนฉัตร ต้นนี้เลยเพิ่งได้มาใหม่ นี่สวยมาก แต่ใบมันเริ่มเหลืองๆเนาะพี่ภูเนาะ เราต้องทำให้ใบมันไอ้นี่หน่อย
ไม่อันนั้นน่ะมันเริ่มโอเคแล้วนั่นน่ะ
เหรอ มันเริ่มฟื้นตัวแล้วใช่ไหม
เพราะว่าตอนที่ก่อนซื้อมา
โอ้ยจะบอกว่ากุหลาบมันป๊าป๊ากุหลาบมันในนี่แล้วอ่ะมันโรยนี่เพราะว่ามีคนไม่มีนกมาจิกหรือว่ามีอะไรมาทำมันเนาะ
โรย ไม่พอมันใบมันแก่แบบมันแก่เต็มที่มันร่วง
เออแต่จะบอกว่ากุหลาบมันคือกุหลาบมอญนะคะ แล้วกลิ่นหอมหอม กลิ่นหอมมากอีกแหละ คืออันนี้ก็คือชอบมากกลิ่นนี่คือสุดยอดหอมถูกใจนะคะสำหรับกุหลาบมอญอันนี้คือแบบถูกใจมาก